อาจเปิดตัว Galaxy S ยี่สิบห้า Slim แบบ Global หลังมีโมเดล B ต่อท้าย มีข่าวลือของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Slim ว่าที่เรือธงรุ่นใหม่ แต่มีตัวเครื่องที่บางมากขึ้น ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะเปิดตัวเฉพาะบางประเทศหรือทั่วโลกนะครับ แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นรุ่นนี้แบบทั่วโลกแล้วครับ โดย Galaxy S ยี่สิบห้า Slim ได้เปิดตัวแบบ Global แทบจะเป็นการยืนยันได้จากการพบโมเดลรุ่น เอส เอ็ม เอส เก้า สาม เจ็ด บี ซึ่งการที่ลงท้ายด้วย B คือการบอกถึงเวอร์ชัน Global ครับ ส่วนโมเดลอื่นของ Galaxy S ยี่สิบห้า Series รุ่นอื่น ทั้ง Galaxy S ยี่สิบห้า S ยี่สิบห้า Plus และ S ยี่สิบห้า Ultra จะมีโมเดล เอส เอ็ม S เก้า สาม หนึ่ง เอ็กซ์ เอส เอ็ม S เก้า สาม หก เอ็กซ์ และ เอส เอ็ม S เก้า สาม แปด เอ็กซ์ ซึ่งตัว X ก็คือโมเดลที่ขึ้นอยู่กับแต่ละภูมิภาค เช่น X แทนที่ด้วยตัว U ในโมเดลสหรัฐ หรือ N ในโมเดลเกาหลีใต้ โดยสเปคของ S ยี่สิบห้า Slim ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของสเปคครับ แต่คาดว่าจะอยู่ระหว่าง S ยี่สิบห้า Plus และ S ยี่สิบห้า Ultra เพราะอาจได้กล้องหลังเลนส์หลัก สองร้อย ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ tele สามจุดห้า เท่า ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ